สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูมัดนะคะจะชวนเด็กๆมาทำกิจกรรม ชวนคิด TikTok กันค่ะ
ชื่อกิจกรรมว่าเกมท่าทางชวนคิด ต่อไปเราไปดูอุปกรณ์สำหรับกิจกรรมนี้กันค่ะ
กระดาษนะคะตีเป็น6ช่องแบบนี้นะคะ ปากกาเมจิกค่ะ หรือว่าดินสอก็ได้ แล้วก็ภาพปริศนาค่ะ ขั้นตอนการเล่นนะคะ เราควรมีผู้เล่นมากกว่า2คนค่ะ วันนี้นะคะครูมัดก็มีครูแพรครูปานมาเป็นผู้เล่นด้วยค่ะ วิธีการเล่นนะคะครูมัดจะมีรูปภาพปริศนา อยู่ที่ครูมัดนะคะ แล้วครูแพรกับครูปานเป็นผู้วาดรูปตามรูปภาพที่ครูมัดทำท่าทางนะคะ เราเริ่มเล่นกันเลยนะคะ ครูแพรกับครูปานพร้อมไหมคะ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะคะ ดูท่าทางจากคุณครูมัดนะคะแล้ววาดลงไป วาดภาพนี้ในช่องที่2ครูมัดจะยืนค้างไว้5วินาทีนะคะ 1 2 3 4 5ต่อไปนะคะ นับแล้วนะวาดเลยค่ะ ช่องไหนคะ ค่ะภาพนี้ช่องที่5 1 2 3 4 5เสร็จยังเอ่ย ภาพนี้ช่องที่1ค่ะ 1 2 3 4 5เดี๋ยวเรามาเฉลยกันเลยนะคะว่าเด็กๆดูภาพแล้วถูกต้องไหม อันนี้ภาพที่1ช่องที่2เหมือนไหมเอ่ย เอ๊ะทำไมไม่เหมือน เอ๊ะหรือว่าครูมัดทำท่าผิดนะ สงสัยจะใช่ งั้นดูภาพที่2ช่องที่5เหมือนไหมเอ่ย
คล้ายๆค่ะ ได้ขาอย่างเดียว
และสุดท้าย ภาพนี้ช่องที่1เอ๊สงสัยคุณครูจะนั่ง
ไม่เหมือน
กิจกรรมนี้นะคะก็ได้ส่งเสริมทักษะทางด้านการสังเกต ส่งเสริมทางด้านจินตนาการ แล้วก็ปฏิบัติตามคำสั่งสองคำสั่งต่อเนื่องนะคะ และที่สำคัญก็รู้จักตัวเลขด้วยค่ะ กิจกรรมนี้ก็จบลงแล้วนะคะครูมัดลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย